สมมติเขาเขียนว่า 01 แล้ว 02 เนี่ยนะคะ นั่นหมายถึงว่านักเรียนลองคิดถึงอันนี้เป็นหัวรถไฟ และนี่ก็เป็นโบกี้มาต่อกันนะคะเขาจะถามว่า 01 แล้วตามด้วยอะไร คุณน้องก็ต้องตอบว่านี่ความสัมพันธ์แบบอะไรนะคะตะโกนค่ะ เหตุผลเราใช้ตัวย่อคือตัว A แสดงว่า 01 จะต้องตามด้วย 02 ตามด้วย 02 และความสัมพันธ์เป็นแบบ A จบแบบนี้เข้าใจไหมคะ โอ้ทำได้จริงๆนะเว้ยต่อไปนะคะ 01 ครูขออนุญาตนะเพราะครูก็นะเอาให้มันแบบสื่อสารกันได้แล้ว 03 เป็นแบบนี้แล้วอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้มันคือมันทำให้เกิดมันเหมือนกับถ้าเราคือมันไปไม่ได้คือตกอะ F ฉะนั้นเวลาเขาถามว่า 01 เนี่ยตัวที่มาต่อรางคือตัวอะไรใครตอบได้ตอบมาเลยค่ะ 03F โอ้ไม่มีอะไรมันแค่เป็นสัญลักษณ์หนู มันเป็นภาษาหนึ่งเท่านั้น สิ่งนั้นอยู่ในตัวน้องๆทุกคนของทุกจังหวัดในประเทศไทยอยู่แล้วค่ะโอเคป่ะคะเดี๋ยวครูปิงถามต่อ 01 เนี่ยค่ะน้องๆแตกมาเป็น0อ่ะไม่ใช่อันนี้มันต้องอย่างนี้แตกเนี่ยแตกเนี่ยฮะหมายถึงว่ามีส่วนประกอบคือ 02 อย่างนี้เวลาเขียนยังไง 01 ต้องตามด้วย 02 มันเป็นการแตกหรือเป็นการนิยามคือ definition คือตัว D ใช่ไหมคะหนูก็ใส่ตัว D เข้าไปเนี่ยเหมือนกับเราใส่แบบเล่นเป็นรางรถไฟอ่ะนักเรียนก็เล่นขำๆไป นะโอเคทุกคนได้ไหมตรงนี้ได้นะคะฉะนั้นเดี๋ยวฝึกใช้นะแล้วตัวไหนไม่เกี่ยวกันเลยคือ 99H ตอนนี้เราก็วนอยู่ตรงนี้นักเรียนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมหัศจรรย์เมื่อคะแนนแกดเราขึ้นมาแล้วกูก็ดีใจกับน้องด้วยเพราะน้องๆก็สามารถทำได้ถึงฝั่งฝันเนาะเริ่มต้นนะคะน้องๆต้องระวังนิดนึงนะคะข้อสอบแกดครูปิงบอกก่อนห้ามคิดไปเองนะพวกคิดไปเองนี่ไม่ได้เลยยกตัวอย่างเช่นครูบอกว่าท้องเสียน้องก็บอกท้องเสียเนี่ยมันเป็นผลเราตอบไม่ได้ว่าเป็นเหตุหรือผลต้องอยู่ในข้อความนั้นค่ะถ้าบอกว่าท้องเสียเนี่ยเลยไม่ไปเรียนท้องเสียต้องเป็นเหตุถูกต้องไหมคะเราก็เลยไม่ได้ไปเรียนเป็นผลแต่ถ้ากินอะไรกินมั่วซั่วก็เลยท้องเสียท้องเสียจะเป็นผลไม่ใช่เป็นเหตุฉะนั้นมันจะเป็นอะไรเนี่ยต้องดูในข้อความนั้นอย่าคิดไปเองเด็ดขาดนี่แหละเป็นข้อผิดพลาดของหลายคนว่าชีวิตเราผิดพลาดเพราะบางทีเราคิดไปเองไปน้อยใจคนนั้นไปโกรธคนนั้นมองคนนั้นในแง่ดีทั้งที่จริงเราไม่ได้สัมผัสเขาอ่านก่อนแล้วค่อยสัมผัสแล้วค่อยมาสรุปแล้วกันดีไหมเริ่มต้นเลยนะคะสู้ๆดูนะคะ เดี๋ยวโจทย์จะเป็นประมาณทรงนี้นะคะน้องๆดูทรงมันไว้ก่อนนะคะเนี่ยมันจะประมาณนี้มีด้วยกันทั้งหมด10ข้อจากนั้นค่ะครูปิงก็อันนี้ครูต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าครูตัดบทความมาจากทางวิชาการ .com เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเพราะว่าให้ความรู้งานวิชาการน้องๆสนใจก็เข้าไปอ่านดูก็แล้วกันนะคะครูก็จะให้ประมาณนี้ค่ะทรงคือว่าข้อ1กับข้อ2เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบไหนนะคะน้องๆฝึกแบบนี้น้องทุกคนนะคะทุกคนทุกจังหวัดสู้ๆนะคะแล้วก็ครูส่งกำลังใจเป็นพิเศษให้น้องตรงตะเข็บชายแดนค่ะว่าวันนี้ครูปิงไปถึงชายแดนแล้วโดยที่ไม่ต้องเดินทางรถโชว์ไปนะคะถ้ามันเป็นเหตุผลเขียนแบบนี้เนาะจำได้นะคะถ้ามันเป็นสกัดดาวรุ่งเขียนแบบนี้เนาะเป็น definition เขียนแบบนี้เนาะแล้วอย่าลืมว่าแบบนี้เราใช้ตัวอะไรนะคะน้องๆตะโกนค่ะ โอ้ดีมากเลยตัวนี้ใช้ตัวอะไรคะ F ตรงนี้ใช้ตัวอะไร D แล้วไม่เกี่ยวกันเลยเขาเรียกว่า 99 H นั่นเลยตะโกนมาเลยนักเรียนเรียนหนังสือให้เหมือนคอนเสิร์ตให้เราใช้พลังวัยรุ่นเพราะว่าวัยรุ่นมีพลังอยู่ในตัวเยอะต้องใช้บ้างนักเรียนแล้วมันจะ happy นะคะเริ่มต้นห้ามคิดไปเองนะอย่าเพิ่งมาใส่ตรงนี้นะใส่ยี่โกต้องตีตัวเองเพราะว่าถือว่ายังไม่กลับไปอ่านยังไม่ได้อ่านในบทความต้องอ่านในบทความเท่านั้นนะสู้ๆค่ะเริ่มต้นเลยค่ะเนาะอันแรกเขาบอกว่าอะไรคะ เนี่ยพฤติกรรมที่ทำให้ สมองเสื่อมไม่กินอาหารเช้านี่เด็กบางคนเป็นนะตอนเด็กๆครูก็เป็นแต่นี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้อาหารเช้านี่เป็นอาหาร มื้อที่ work ที่สุดที่สำคัญนักเรียนรู้ป่ะอาหารเช้าเนี่ยอย่างของครูเนี่ยเป็นอาหารที่คุณแม่ครูทำให้กินนะแล้วก็อาหารข้างนอกเนี่ยกินเท่าไหร่ก็กินได้แต่อาหารมื้อที่เป็นฝีมือแม่เราอ่ะมันมีน้อยมื้อเพราะงั้นเนี่ยเราควรกินนะน้องๆรู้ป่ะวันหนึ่งก็จะกลับมาโหยหวนอาหารมื้อนี้แหละค่ะไม่ทานอาหารเช้าค่ะนะคะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยพอไม่กินอาหารเช้าก็เป็นเหตุให้สารอาหารไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้สมองเสื่อมโอมะนักเรียนรู้ใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นคำว่าเป็นเหตุให้ไม่ทานอาหารเช้าปุ๊บมันก็ต้องใส่มันก็ต้องเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ถูกต้องไหมคะหรือพูดง่ายคือเป็นตัวอะไรนั่นเองคะน้องรัก A ค่ะเป็น A และเมื่ออาหารไปเลี้ยงสมองไม่พอปุ๊บสมองก็เสื่อมมันมีคำว่าทำให้ก็ใส่แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาตอบข้อนี้ค่ะน้องๆก็ใส่เครื่องหมายอะไรนะเนี่ยเห็นไหมเราก็ใส่แบบนี้หรือเขียน A เข้าไปฝึกไปเรื่อยๆฝึกจนคล่องเดี๋ยวต่อไปเป็นเรื่องธรรมดามากๆอย่าไม่ต้องตกใจเลยเห็นไหมไม่ทานอาหารเช้ามันก็เป็น A นะในหน้าถัดไปนะคะมันก็ทำให้สารอาหารไปเลี้ยงสมองไม่พอและเมื่อสารไปเลี้ยงสมองไม่พอค่ะเราก็สมองเสื่อมเร็วอันนี้ A ฉะนั้นกินอาหารเช้าด้วยค่ะน้องรักทุกคนอย่าลืมนะ โอเคป่ะได้นะคะในเมื่อได้ครูปิงขออนุญาตต่อเลยนะคะอันที่2ค่ะ สาเหตุที่2คือกินอาหารมากเกินไปเขาย้ำว่ากินมากเกินไปจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยในสมองตัวแข็ง หลอดเลือดเนี่ยในสมองแข็งตัวเห็นคำว่าทำให้ไหมคะน้องๆทำให้เป็นเหตุเป็นผลหรือสกัดดาวรุ่งหรือไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นส่วนหนึ่งหรือส่วนประกอบต่อมา เป็นเหตุถูกไหมคะน้องต้องใส่แบบนี้แล้วก็ A ใช่ไม่ใช่ ฝึกไปเลยค่ะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาตรงนี้นะมันก็อาจจะสลับหน้านิดหนึ่งก็อันเนี้ยกินอาหารมากไปก็ทำให้เนี่ยหลอดเลือดในสมองแข็งตัวนะคะแล้วเรากลับมาดูต่อค่ะและเมื่อหลอดเลือดในสมองแข็งตัวก็เป็นเหตุแหมมันง่ายมากเขาบอกมาเลยว่าเป็นเหตุเนาะเราใส่เครื่องหมายโยงเลยค่ะทำให้เกิดความจำสั้นนั่นเองเคยเป็นเปล่าเนาะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเรากินมากพอนึกอะไรจะพูดกับเพื่อนนะหายไปซะงั้นแล้วบางคนก็เครียดเครียดเครียดเมื่อกี้จะพูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอาการแบบนี้ครูจะบอกให้ว่าเขาเป็นกันทุกคนแหละเพียงแต่เขาไม่พูดเราก็ปล่อยแป๊บหนึ่งเพราะถ้ามันสำคัญจริงๆเดี๋ยวจิตใต้สำนึกมันจะดันออกมาเองให้เราต้องพูดอะไร อย่างนั้นค่ะอันนี้ก็ A เหมือนกันเนาะไหวไหมเด็กๆไหวนะคะทุกคนนะคะทางบ้านด้วยนะคะแล้วก็ห้องส่งด้วยนะต่อไปค่ะสูบบุหรี่ทำให้เป็นโรคสมองฝ่อแล้วก็อัลไซเมอร์แม้แต่นี่ความคิดครูนะมันจะต้องมีมลพิษแน่นอนทำให้แบบว่าเราเนี่ยเหมือนกันนึกอะไรไม่ออกเปล่าฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุปุ๊บใส่เครื่องหมายอะไรคะอย่างนี้เลยแล้วก็ A ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมคะน้องๆนะคะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะครูปิงขออนุญาตใส่ตรงนี้ว่าสูบบุหรี่ปุ๊บโรคสมองฝ่อกับอัลไซเมอร์ถามหาเลยค่ะเนาะอัลไซเมอร์เนี่ยหลายคนซีเรียสมากว่าครูขายายหนูเป็นอัลไซเมอร์เราก็มองในแง่ดีทุกอย่างนะนักเรียนเพราะว่ามันอยู่ที่จะ ทุกคนนะมันต้องมีประสบการณ์เข้ามาเพียงแต่ว่าเราจะเอามันมาตีในความหมายบวกหรือความหมายลบยังไงนะคะนั่นก็มองในแง่ดีว่ายาน คุณยายที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยแกก็พูดเลยตลกตลกพูดซ้ำไปซ้ำมาเราก็มองเป็นเรื่องตลกซะแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขนะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ ต่อไปค่ะอันถัดไปกินของหวานมากเกินไปตายเพิ่งรู้อีกแล้วกินของหวานมากเกินไปจะไปขัดขวางการดูดซึมโปรตีน แล้วก็สารอาหารที่เป็นประโยชน์ในเมื่อเป็นขัดขวางปุ๊บเนี่ยคือว่าการดูดโปรตีนเนี่ยมันทำไม่ได้ถูกไหมคะ เอานะเอานะเอานะสู้ๆนะใช่เป็นเหตุไหมคะ ไม่ใช่แต่ว่ามันไปสกัดถูกไหมคะขัดขวางคือสกัดถูกไหมน้องๆเราใส่เครื่องหมายนี้น้องคะตอบนะเครื่องหมายนี้ใช้ตัวดีมากเลยค่ะใช้ตัว F ค่ะเยี่ยมเลยสุดยอด F ค่ะ ทางบ้านด้วยนะหนูตะโกนตรงหน้าจอไม่เป็นไรก็ถือว่าครูได้ยินแล้วกัน <laughs> คนเราต้องมีการจินตนาการบ้างวัยรุ่นนะคะถัดไปค่ะสูดอวกาศที่เป็นมลภาวะเข้าไปทำให้ออกซิเจนในสมองมีน้อย เห็นไหมส่งผลให้ประสิทธิภาพของสมองลดลงเนี่ยทำให้เราก็ใส่เครื่องหมายอะไรนะคะนักเรียนโยงอันนี้เรื่องจริงนะเราสูดอากาศที่มลภาวะเนี่ยเข้าไปก็ออกซิเจนเนี่ยมีน้อยอันนี้ก็เป็น A เห็นปะใช่ไม่ใช่ใช่นี่เดี๋ยวขอความรู้เพิ่มนะระหว่างที่น้องบางคนนี่กำลังคิดกำลังจดอยู่เนี่ยเราก็อยากจะบอกน้องบางคนที่คิดเร็วกว่าเขาเพราะมันจะมีเด็กหลายแบบในที่นั่งเรียนของครูอยู่เนี่ยเพิ่งอ่านบทความวิชาการอะไรมาเนี่ยเขาบอกว่าอีกอันหนึ่งที่ต้องน่ากลัวมากคือไอ้พวกเทียนที่หนูไปจุดสปาเนี่ยนานๆจุดได้แต่อย่าจุดให้มันดม